นี่ครับ สวัสดีเพื่อนทาง YouTube ครับช่วงนี้ทีมงานชนบทไม่มีงานครับ วันนี้เปลี่ยนอาชีพใหม่ มาเลี้ยงไก่ หลังจากที่โดนพิษโควิดครับ โดนสั่งหยุด ตั้งแต่เดือนเมษา แล้วก็มาเดือนพฤษภา คาดว่าน่าจะถึงสิ้นเดือนนะ ถ้าโควิดยังไม่หายก็คงจะหยุดยาวกันอีก ช่วงนี้ก็เลยต้องหันเหมาทำ กิจอื่น เลี้ยงไก่
ลุงไก่มันไข่ละลายอยู่นี่
โอ้ยมันขายรถว่าเป็นอย่างไรลูกเจ็บเข่าตู้ฟัก
สามฟอง
อืม
สามฟองมันไข่งูที่
อืม ไหน สามฟอง
คนเติม
โอ้ไก่มัน ไก่ไข่ครับไข่ทิ้งอะไรอะไร อืม เราตอนนี้เลี้ยง เลี้ยงไก่เป็นอาชีพเสริมครับ ตัวนี้มีบ่ โอ้มีแม่ไข่กับมีตอนนั้นแม่กำลังไข่อยู่
ต้นนี้ไก่ตาบอดเลย
ฮะ
ต้นนี้ตาบอด
เป็นหยังคือตาบอด
โอ้โหมัน
โอ้อันนั้นบอดโดนแล้วตัวนี้นี่ เออให้มันกินเนี่ยมัน
แต่มันก็หู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มากินเองมันดอก ครับไก่ครับไก่ช่วงให้อาหารไก่ช่วงเย็นๆครับ
ตาบอด
ไก่น้อยไก่น้อย บริเวณสวนรอบๆคอกไก่ของเราครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก ที่นี่ ที่กว้างดีครับเหมาะสำหรับการ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างดีครับ พื้นที่กว้าง ไม่ว่าด้านข้างด้านหลัง ก็จะติดสวนยางทั้งหมดครับ ฝั่งทางโน้นที่แสงอาทิตย์ตกนั่นก็จะเป็น ถนนใหญ่ครับ ถนนเข้าหมู่บ้าน โอ้นี่ฟิวสงสัยมันตีกันวะ เลือดซะเลยปีก อืม ไก่น้อยซุปขี้ดื้อ บางพวกก็ยังไม่เข้ามาครับบางพวกก็ยังอยู่ใน ในสวนอยู่ ยังไม่ออกมากินอาหาร ส่วนพวกนี้ครับไม่ยังยังไม่กล้าออกไปไหนครับ ความกล้ายังไม่มีเด็กๆพวกนี้ยังเด็กๆอยู่ สิ่งต้องระวังคือหมาครับเพราะว่าเราไม่ได้ปิด รอบๆบริเวณนี้ไม่มีปิดไม่ได้กั้นครับ แต่หมาก็เคยเข้ามาเอาไก่น้อยไปกินอยู่ครั้งหนึ่ง ประมาณสองตัวครับคาบวิ่งหนีเลยไก่รุ่นนี้ แต่หลังจากนั้นเราก็ ดำเนินการวางลวดเลยครับลวด ใช้ไฟ ใช้ไฟฟ้าสิบ สิบสองโวลต์ครับ ปล่อยกระแสไฟให้ช็อตเพราะว่าหมามันจะมาช่วงกลางคืนครับช่วงที่ไก่ กินแมลง คาบแล้วก็วิ่งหนีเลยครับ วันหลังมาก็มาเจอ ลวดที่ผมวางไว้ครับ ช็อต มันก็ไม่กล้ามาอีกครับ วางรอบๆเล้าไก่เลยครับลวด แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้ารับรอง เข็ด โอ้นี่ไข่ไข่ทิ้งครับ ไข่ไปทั่ว พวกนี้ก็ยังเด็กๆครับไม่กล้าออกไปกินกับเขา ก็กินอยู่ข้างใน ดูซิโอ้มีอยู่ ตรงนี้ก็มีแม่ไก่ประมาณสี่สิบตัวครับ รอบหนึ่งก็ได้ประมาณแปดสิบเก้าสิบฟอง เอาเข้าตัวฟัก ตรงนี้ก็มีครับ เพราะว่าสามวันที่แล้วก็เก็บไปหกสิบกว่าฟองครับ ครับแล้วก็ เก็บไปเข้าตู้ฟัก ฝั่งนู้นด้วยครับ ไอ้ที่ไข่ในรังก็มีไอ้ที่ไม่ไข่ในรังก็มีครับเป็นไข่ในป่า กำลังสนุกสนานกับการกิน บรรยากาศเย็นๆครับช่วงเย็น เนี่ยไก่เดินไปเดินมาก็เตะลวดครับ แต่ช่วงนี้เราจะปล่อยเฉพาะกลางคืน วางลวดน้ำรอบคอกไก่ ไก่เดินมาก็เตะทุกครั้งแหละ แต่ช่วงไก่เขานอน เราก็จะปล่อยกระแสไฟไว้ เพราะหมามันจะเข้ามา เข้ามาด้านหลังมาแล้วก็ มาชนลวดก็ ไฟก็ช็อต ก็ไม่กล้าเข้ามาอีก ด้านหลังก็เป็นสวนยางทั้งหมด เหมาะครับแต่ว่าต้องระวังหมานิดนึง ถ้าหมามาก็ เสียหายทันทีครับ เพราะมันกัดแล้วไม่กินมันกัดทิ้ง บริเวณรอบๆสวนครับช่วงช่วงแดดร่มลมตก ให้อาหารไก่ช่วงเย็น นี่ก็จะปลูกกล้วยครับปลูกกล้วยไว้ให้ไก่ ปลูกไปแล้วหนึ่งรอบแต่โดนไก่กินหมดเนื่องจากเราไม่ได้ล้อมด้วยตะข่าย บรรยากาศรอบๆสวนครับ ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอามาฝากใหม่